สวัสดีจ้าทุกท่าน มาจ้ะ กินข้าวกินปลา วันนี้เสนอเมนูแกงป่า แกงป่าปลานิล โอ้ บักเขือคืออันนี้ บักเขือไปใส่หมด ป่นปลา แกงป่าปลานิลพี่น้อง ใส่กระชายหลายๆ ใส่กระชายเยอะๆ มะเขือหลายๆ สมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้อง แกงป่า บ่ได้ใส่กะทิคือเขาเนาะ เฮ็ดเอง มะเขือ กระชาย คลิปนี้แค่นี้แหละพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์จ้า นะจ๊ะ